สวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีทุกท่านครับในช่วงประเพณีสงกรานต์นะครับซึ่งถือว่าเป็นปีใหม่ของไทยเรานะครับก็เป็นประเพณีที่เราได้ช่วยกันสืบสานสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน แล้วก็ยังเป็นวันครอบครัวเป็นวันผู้สูงอายุอีกด้วยนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดชลบุรีเนี่ยในช่วงสงกรานต์เรายังมีประเพณีที่ต่อเนื่องกันไปที่เราเรียกว่าวันไหลนะครับฉะนั้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังมาถึงนี้นะครับในปีนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้พี่น้องชาวชลบุรีทุกท่าน ได้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับการเดินทางจะไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็การเล่นสงกรานต์ ในปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเรายึดถือความเป็นไทยนะครับเราไปกราบไหว้ขอพรผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเรารดน้ำนะครับกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับรวมทั้งการเดินทางก็ขอให้พวกเราได้ระมัดระวัง เนื่องจากว่าปีนี้ก็เป็นปีที่ มีการเปิดการท่องเที่ยวให้กลับมาสู่สภาวะปกตินะครับฉะนั้นเนี่ยก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาเที่ยวจังหวัดชลบุรีกันเป็นจำนวนมากก็ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทนะครับที่สำคัญก็คือ ง่วงไม่ขับนะครับเมาไม่ขับนะครับขอให้ทุกท่านได้มาท่องเที่ยวที่ชลบุรีด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็ให้มีความสุขในวันสงกรานต์ในปีนี้ครับสวัสดีวันสงกรานต์แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยทุกท่านครับ